สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับอันนี้จะเป็นข่าวสั้นๆนะครับ ก็จะมาสรุป quest นะครับ Valentine Day Event นะครับก็จะเริ่มตอนบ่ายโมงวันนี้นะครับผม ซึ่ง quest นะครับของอีเวนต์นี้นะฮะจะมี quest ใหม่ทั้งหมดประมาณ 3-4 quest 5 quest โดยประมาณนะครับก็มาเริ่มดูอันแรกกันเลยดีกว่านะครับอันแรกเนี่ยจะได้โวลบีดกับอิลูมิสนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันปล่อยมาทั้ง2ตัวหรือว่าเฉพาะบ้านเราเป็นสีแดงสี บ้านอื่นเป็นสีม่วงอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ต้องลองดูนะครับผม ก็จะเป็นส่งของขวัญนะฮะ send three gift to friend ก็คือส่งของขวัญให้เพื่อน3อัน อันนี้ไม่ยากนะครับ ผมก็ยังไม่มีเลย shiny 2ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะได้เร้านะครับตัวนี้น่าเก็บนะครับน่าเก็บนะครับแล้วทำ quest ก็จะได้ IV ที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับก็คือ use 5 berry to help catch Pokemon ก็คือใช้5 berry ในการจับ โปเกมอนนะฮะก็จะได้จับนะฮะอย่าง ทีนี้ ในนี้จะมีบอกนะฮะ759นะฮะทั้ง2ตัวเนี่ยนะฮะอย่างไอ้โวบีกับอิลูมิสเนี่ยนะฮะ759คือตัวร้อยนะครับ ต่ำสุดคือ741ซึ่งประมาณน่าจะ IV ประมาณ80ป่ะผมไม่แน่ใจนะครับ ส่วนเอเราเนี่ยนะครับ ตัวร้อยจะเป็น231นี่นะฮะ แต่จริงๆก็ตัวที่จับจาก quest มันใช้ได้หมดนะครับ ลองดูดีๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับอาโลโมโมล่านะครับปลาครึ่งท่อนเนี่ยนะครับ ก็จะมี2 quest ที่ทำได้นะครับก็คือ win 2 raid ก็คือชนะบอส2ครั้ง อันนี้ยากหน่อยนะฮะ คือไม่ใช่ยากนะมันเปลือง นะครับ แล้วก็ catch นะครับ20 Love Disc ก็คือจับปลาไอปลาชมพูปลาหัวใจอะนะครับ20ตัวจะได้จับ อาโลโมโมล่านะครับ แล้วก็ลุ้น shiny ด้วยนะมีเป็น shiny ตัวใหม่นะIV 100จะเป็น929นะครับ แล้วก็ หมีมึนนะครับ หมีมึนหรือว่าเจ้าสปินด้าเนี่ยนะครับจะเป็น quest เดิมเลยนะครับ โยนบอลโค้งให้เข้าเกรด5ครั้งนะครับ จะได้หมีมึนซึ่งเป็น ลายพิเศษเฉพาะวาเลนไทน์ นะครับลายนี้เป็นลายพิเศษนะครับจะเป็นรูปหัวใจ ส่วนถ้าใครได้ shiny จะเป็นรูปหัวใจแตกนะครับตัวธรรมดาเป็นหัวใจธรรมดานะฮะตัว shiny เป็นหัวใจแตกนะตัวนี้พิเศษนะครับ ลองหาดูลองหาดูนะครับ แล้วก็ shiny ตัวใหม่นะครับ shiny ตัวใหม่นะฮะก็คืออโลโมโมรานั่นเองนะฮะตัวนี้ลงลีกได้นะครับมี shiny แล้วด้วยหาจับได้ตามป่าแล้วก็ทำ quest นะฮะถ้าอยากได้ดีๆหน่อยก็ทำ quest นะครับโอเคนะฮะสำหรับ ข่าวสั้นๆสำหรับเรื่อง quest สำหรับวันนี้ตอนเริ่มบ่ายโมงนะครับแล้วอย่าลืม บัตรตีบอสนะครับมีฟรีให้นะครับ3ใบนะครับที่กล่องฟรีนะครับกดไปที่ shop นะฮะจะมีบัตรตีบอสฟรี3ใบนะครับซึ่งการจะรับบัตรตีบอสฟรีอีก3ใบเนี่ยครับคุณต้องมีพื้นที่ ว่างนะครับในการเก็บบัตรตีบอสเนี่ยอย่างน้อย1ช่องนะครับอย่างน้อย1ช่อง นะฮะก็คือบัตรตีบอสฟรีเนี่ยไอ้บัตรตีบอสแบบระยะไกลเนี่ยนะฮะ จะเก็บได้แค่ไม่เกินนะครับ จะเก็บได้ไม่เกิน5ละกันนะครับไม่เกิน5นะฮะ ไม่เกิน5ก็ อย่างเช่นนะครับ ไปดูคลิปกันดีกว่านะครับ ก็อย่างเนี้ยผมมีบัตรรีโมทตีบอส2ใบเห็นไหมครับ2ใบ นะฮะ แล้วผมก็จะกดตัวฟรีอีก3ใบเนี่ยผมจะสามารถกดได้ นะฮะแบบนี้ แบบนี้เลย นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น มีบัตรรีโมทตีบอส5ใบนะครับแต่ถ้าใครมีเกิน2นะครับก็จะไม่ได้แล้วนะครับต้องไปใช้ก่อนนะครับประมาณนี้ นะฮะเกิน2ไม่ได้นะฮะต้องไปใช้ก่อนนะครับโอเคสำหรับข่าวสั้นๆตอนนี้นะฮะเริ่มบ่ายโมงนะฮะอย่าลืม เข้าไปเล่นกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ